ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 7 นะครับ ก็ ในบรรดาหุ้นหลักๆ ก็จีนฮั่งเส็ง เจาะไปแล้วนะครับเหลือนิเคอินะครับ ฮั่งเส็งเช้านี้เปิดที่ลบครับ 08038 ครับ ตอนที่ผมคิดเขาขึ้นบวกไปประมาณ 50-60 จุดนะครับ ก็คิดที่บวกนะครับ ถ้าเข้าลงลบเหมือนเดิมก็เบาๆหน่อยแล้วกันครับ เช้านี้เปิด 08038 ครับ เด่นสุดจากตัวเปิด ยังคงเป็น 8 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 หน้ามีหน้ามานะครับ ท่านใดชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ 8 อะไรดี โอเคครับ 3 คู่ที่ผมชอบนะครับ 6850 ครับ 6850 7860 ครับ 8870 ครับ 3 หางที่ชอบก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูจะมัดกับอะไรเพื่อเล่น 3 ตัวแป๊บนึงนะครับ ร้อยร้อยร้อย มัดอะไรดี 0 1 1 6 8 8มันน่าจะยังอยู่บนนะพูดถึงเนี่ย 8 8 8 8 ใส่0นะครับ เป็นตัวเปิดเนี่ย 3 ตัวครับ 068 078 008 088 050 055 060 066 แล้วก็ 070077 ครับฮั่งเส็งเช้าได้แนวนี้นะครับ ถูกใจตามแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ